และขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับช่องของเอวามาวีแล้วนะคะ เราเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วก็เปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ใหม่ยังไงแบบเนี้ย ก็อาจจะเป็นรูปหัวใจนะคะ เดี๋ยวก่อนนะมันกำลังโหลด อุ๊บ map อะไรเนี่ย มันคือ map อะไร ไหนขอลองเล่นดูหน่อยสิ ว่ามันจะเป็นอย่างไร อย่างไร อย่างไร เฮ้ย map อะไรวะเนี่ย Oh my god Oh my god Oh my god ยังไม่ทันได้เล่น map นี้ซะด้วย map อะไรวะเนี่ยคลิกเพื่อเปิดประตูอีก เฮ้ย เฮ้ย มีเพื่อนอยู่ด้วยทุกคน สบายแล้ว อุ๊ย เสียงอะไร มันไม่ใช่เกมสยองนะทุกคน มันเป็นเกมที่ตลกมากเลย อาจจะใช่นะทุกคนว่ามันเป็นเกมตลก ที่จริงแล้วมันก็เหมือนเกมตลกนั่นแหละ อะไรวะ เราจะต้องพิมพ์ว่า อ๋อ เราจะต้องพิมพ์ว่าอันนั้นเหรอ ถึงจะตายใช่ไหม น่าจะใช่แหละทุกคน ใช่ เราน่าจะพิมพ์แบบเขานะ โอเค เริ่ม ตายยังวะ เข้ามาในแมปนี้เราก็เล่นไม่เป็นซะอีก เอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ว้าว ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยวะ เห็นอะไรไหม เมื่อกี้ ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย ตกใจ ตกใจ โอเคทุกคน เมื่อกี้โคตรตกใจเลยตัวอะไรไม่รู้ เอ้ย โห ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อน โอเคค่ะทุกคน เหมือนเราจะต้องอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ทุกคนมันทำได้แบบนี้ จะยังไงอ่ะ มันทำได้แค่แบบนี้ โอ๊ย คนมันจะล้มไหมอ่ะ มันจะล้มไหม ขอถามก่อน มันจะล้มไหม โอ้ โอ้ my god ทำไมฉันทำผิดหวังวะ อยากให้มันไปถึงนั่นน่ะ ทำยังไงอะ ทุกคนมันจะต้องทำยังไงอ่ะ อยากดูของเพื่อนอ่ะ แต่เขาไม่ให้ดูกันนะ เดี๋ยวมันก็แปลว่าโกงอ่ะดิ มันจะแปลว่าโกงค่ะทุกคน จะแปลว่าโกง แปลว่าโกง
อีว่ากินเบิดแล้วบัดนี้
โอ๊ย โอ้ my god โอ้ my god สงสัยเราจะต้องใช้นี่อย่างเดียวแล้วล่ะทุกคน โอเค โอ้ย มันไปไม่ได้ จะให้ทำยังไงเพราะมันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ จะให้กันไปยังไงวะ มันไปไม่ได้เนี่ย มันไปไม่ได้ อ๋อ หรือว่าเราจะต้องทำแบบนี้ทุกคน แป๊บนึงนะ เมื่อไหร่วะ เมื่อไหร่มันจะได้วะ ในนี้มันมีอะไรบ้างวะ อุ๊ย เกมสยอง แล้วทุกคนสิ่งที่มันทำให้เรา ตกกระจายหมดเลย โอ้ my god โอ้ my god ว้าวอ้า โอ้ my god โอเคค่ะทุกคน เราจะเล่นให้ดูนะคะ รูเล็กรูเล็กรูว้าย มาเรามาดูโอ้โหแมปนี้ทำไมมันง่ายง่ายที่สุดเลยง่ายที่สุดเลยอะทุกคนมันง่ายมาก ทำไมทุกคนทำไม่ได้วะง่ายจะตายแบบนี้ง่ายมากอะ กดเพื่อ กดมันก็เป็นแบบนี้สิ โอ๊ย ให้ข้าไปเริ่มใหม่ก่อนไหม อึ๊บ โอ๊ยไปไม่ได้มันจะต้องไปฝั่งนี้อย่างเดียวโอ้โหโคตร easy อะตรงเนี้ย
Easy แปลว่า ฮะ
สบาย
Easy แปลว่า
สบายเลยสบาย
Easy แปลว่า
สบาย
ง่าย ยากล่ะ
โอเค ไม่ต้องกดให้มันหรอกไม่ต้องกดให้มันหรอกคน อุ้ยฉันจะไปฝั่งนี้ เร็วฉันจะไปฝั่งนี้ โอเค โอ้ยฉันอยากจะไปฝั่งนี้ฉันไม่อยากได้ Robux โดนหลอกอีก ถ้าฉันได้ Robux อะนะฉันโดนหลอก เฮ้ย เลิกกดได้ไหม โอ้ย พิมพ์เป็นไทยเลย ขี้เกียจพิมพ์ซะด้วย ไอตัวนี่นี่อุ้ยทุกคนเขาเป็นคนไทยหรือไงอ่ะอุ้ยเขาเป็นคนไทยอ่ะทุกคนเขาเป็นคนไทย โอ้ทุกคนเราเจอคนไทยแล้วอ่ะ เขาเชื่อเราแล้วอ่ะทุกคนเย่เย่เย่เราได้ไปฝั่งนี้สักทีแล้ว easy มาก ง่ายมาก easy ก็แปลว่าง่าย ต้องกดไม่ต้องกดให้มัน
เล่นเกมอะไร
ว้าย โอเคขอโทษ อุ้ยอะไรกันเนี่ยหู Robux อยู่ข้างหน้าเราเย่ ว้ายน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว เห็นไหมเดี๋ยวก็โดนหลอกอีกหรอก เราจะไปให้ได้ Robux เลยค่ะทุกคน อีตัวอะไรน่ะขาวๆอ่ะ <laughs> โดนหลอกซะได้ รอบนี้แหละ เย้อะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แบ็ครูมเหรอทำไมเราซูมออกไม่ได้ มันน่าจะเป็นเกมอะไรสักอย่างเลยนะทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ อุ๊ย ทุกคนมีอันนี้อยู่ โอเค ตู้หยอดเหรียญ ตู้หยอดเหรียญ ตู้มีครับ อุ๊ย โห ทำไมมันกระเด็นเลยอ่ะ อันที่6มั้ง เอ้า ทำไมอันที่6มันถึงอันเนี้ย เฮ้ย มันก็สนุกดีนะเนี่ย โอ้โห กระเด็นไปไหนก่อน แต่ถ้าเราลองโดนสีเทาดิ โห สีเทาก็แปลว่าลดขึ้นเหรอ ว้าย โอ้โห สีแดง สีแดงมันมีรูปหน้าตา โห อันนี้โคตร easy easy มาก แต่อย่าลืมนะคะทุกคนว่า โอ้เพื่อนคนนี้เขาใกล้จะเลือดหมดแล้วเนี่ย หุยเพื่อนเขาตายไปแล้วว่ะทุกคน อ้อ โอ้โห เราก็ตาย มุมเล็กอีกแล้ว ทำไมมันง่ายจริง ง่ายทุกคน เนี่ย อันนี้โคตร easy มาก อ้อ
ไอ้ว่าของเล่นมื้อนี้หนูเอาบ่
อันนี้โคตร easy ว่ะ อู้ตายคาที่ไปเลยจ้า อันนี้ก็ง่ายเกิน โอเค มาเวทีที่หนึ่งก่อนไหม อุ๊ย อุ๊ย นี่คืออะไร อะไรวะ อะไรวะ D D L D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  I N G U N โอ้ย โหดบริเวณอะไรไหมเนี่ย โอ้เปลี่ยนแล้วเนี่ย กระจกเล่มกำแพง สยองขวัญ และนี่อะไรอีกวะเนี่ยอีกแล้วมาเล่นแถบนำกันอะไรอย่างเนี้ย มุ้ย ทุกคนมันจะต้องทำยังไงอะเราไม่รู้อะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะถ้าใครรู้อะ แต่ถ้าใครรู้ก็ต้องคอมเมนต์มานะคะแล้วก็ส่งรูปมาให้พี่ด้วยนะ ว่ามันทำยังไง วิธีส่งรูปก็ไม่ยากนะคะเดี๋ยวเราสอนวิธีการส่งรูปแบบไหนก็ได้นะทุกคน แบบใน อะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยรู้แหละ โอ้ย แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย